คนที่รอก่อน น้องปันก็ถือไว้จั่งซั้นล่ะ
โอ้ย ถืกรถ
ยับออกไปอีกจักหน่อย บ่ได้เฮ็ดดีเด้นี่ติ คนอีหลี
เดี๋ยว เดี๋ยว ถือเขียว ใส่ละหูมัน
พูด โอ้ย มุ่นบ่ลูก คุ้มบักพริกมัน
นั่น นั่น
บ่แม่นขี้ปวก
กระแตนะ กระแตมันวิ่งจากตังเชียว
นี่เด้ นี่ว่ามันได้ตัวมันแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่ะ นี่ นี่ นั่นน่ะ มาคุบ มาใส่ นั่น สี่ตัว ก็ของเจ้า แม่นบ่ เพิ่นฝากไปหันแม่นออก อ๋อ บัดนี้จังเฮ็ดตากดินไว้นำเอา
ต้นปันถือหยัง
จิบ่ ป้อม
พี่ดอ
พี่ดอ
บ่ได้เอาอีก
ไปหา
นี่เด้อ
มาหนูเห็น หนูเห็นอันหนึ่งอยู่ฝั่งนู่นเลย ฝั่งอยู่ฝั่งไก่หมาก จะไป
ขุดต่อก่อน